หรือว่าที่รู้จักกันว่าเป็นแบบแสงสีของกลางคนกลางคืนนะคะคุณคิดว่า ONCE Wongamat พัทยาเนี่ยจะสามารถเป็นหนึ่งในสถานที่ที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ในด้านใดได้อีกบ้างค่ะที่นอกจากจะเป็นที่พักอาศัยไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตแล้วก็เป็นสถานที่จัดเทศกาลดนตรีหรือว่าเป็นที่ท่องเที่ยวอื่นๆที่สามารถเป็นจุดหมายสำหรับนักลงทุนในการซื้ออสังหาเป็นที่พักในอนาคตได้อะค่ะ
ครับ จอย
พูดถึงซอฟต์พาวเวอร์นี่คือต้องถือว่าเป็นสิ่งที่ถ้ามาเมืองไทยต้องนึกถึงค่ะ
ครับก็จริงๆแล้วเอาเข้าจริงๆพัทยาไม่ได้มีแต่ Night Life นะ
อืม
ครับเราเป็นเมืองที่มีทรัพยากรทางธรรมชาติเยอะมาก
ค่ะ
เรามีภูเขาเนาะรอบๆเมืองพัทยาเนี่ยท้องถิ่นที่อยู่รอบๆเนี่ยเป็นภูเขาเป็นส่วนใหญ่
อืม
ครับเราไม่ได้เป็นพื้นที่ราบหมดเพราะฉะนั้นความหลากหลายในภูมิประเทศของเราเนี่ยค่อนข้างเยอะรวมถึงเราก็เป็นศูนย์กลางของการจัดกีฬาเกี่ยวกับทางน้ำด้วย
ค่ะ ชอบมาก
การท่องเที่ยวธรรมชาติต้นไม้พืชพันธุ์สวนสัตว์หรือการกีฬาทุกอย่างเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้มีแต่ Night Life
ค่ะ
พอเรามีทุกๆอย่างผนวกเข้าด้วยกันเนี่ยฮะประกอบกับเราก็จะเป็นศูนย์กลางของอุตสาหกรรมด้วยอย่างที่เรียนนะฮะ
ค่ะ
ผู้คนก็จะมาใช้ชีวิตกิจกรรมอีเวนต์ต่างๆที่จัดขึ้นได้ระดับโลกเนี่ยเหล่านี้รวมกันเนี่ยฮะ
อืม
ทำให้พัทยาเนี่ย มีความหลากหลายแล้วที่สำคัญอีกข้อหนึ่งคือมันเป็นเมืองที่รวบรวมเอา ชนชาติสัญชาติ
ค่ะ
ผู้คนที่อยู่รวมกันได้อย่าง กลมเกลียว
ลงตัวนะ
และที่สำคัญทุกวันนี้พัทยาปลอดภัยมากนะครับ
ค่ะ
จะเดินทางไปท่องเที่ยวหรือว่าจะทำอะไรเนี่ยรู้สึกว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่ปลอดภัยมาก
อืม
เราไม่ได้มีข่าวเรื่องอาชญากรรมหรืออะไรมาเยอะมากแล้วอสมแล้วก็ตำรวจเนี่ยทุกอย่างเนี่ยทำงานร่วมมือกันเพื่อให้เมืองพัทยาเนี่ยเป็นเมืองที่เป็นเมืองชั้นนำพอรวมกันทุกอย่างเนี่ยฮะภาพของมันเนี่ยรวมถึงแหมพอพูดถึงซอฟต์พาวเวอร์ก็พูดถึงนึกถึง
อืม
Soft City เหมือนกันนะ
ค่ะใช
<laughs> มีความ soft เหมือนกันหลักการนโยบายของเราเนี่ยมันทำให้ภาพของความเป็น
่
Family หรือความท่องเที่ยวอย่างกลมกลืนในทุกวัฒนธรรมในทุกกิจกรรมเนี่ยมันก็เป็นแรงผลักดัน
ค่ะ
ครับที่จะทำให้เมืองพัทยาเนี่ยมีความเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่จะผลักดันให้มีความเป็นชื่อเสียงต่อไปครับ
ฉะนั้นในมุมมองของคุณคริสก็มองว่าจริงๆแล้วนึกถึงพัทยาก็คือครบจริงๆนะคะอย่างตัวพี่เนี่ยอย่างวงการอีเวนต์นะบอกเลยว่า พัทยาถือเป็น venue นะเราจะจัดอะไรเราต้องไปที่นั่นเพราะว่ามันครบจริงๆสถานที่โรงแรมการขนส่งทุกอย่างสะดวกเหลือเกิน
ครับก็เดี๋ยวลองดูได้ครับสิ้นเดือนนี้ฮะเทศกาลพลุ
อืม
ถ้าท่านใดยังไม่เคยไปนะครับ จะเรียนเชิญเลยนะฮะจะพบกับชายหาดพัทยาที่ยาวมาก และตอนนี้ เราได้โครงการถมทะเลเนาะ
ค่ะ
ก็โดยกรมเจ้าท่านี่คือจังหวัดแรกชายหาดแรกของเมืองไทยเลยนะ
อืม
ที่ได้การถมทะเลเพราะฉะนั้นเราจะมีชายหาดที่กว้างถึง40เมตร
ค่ะ
ผู้คนที่จะเรียงรายอยู่ตามชายหาดเนี่ยคุยกันหลักแสนคน
โห
ที่จะนั่งดูพลุระดับหลักล้านนะฮะหลักหลายล้านแล้วกัน
โหสวยมาก
หลักล้าน US ครับ บนชายหาดที่เหมือนชายหาดไมอามี่
อ
ชายืหาดที่ขาวสะอาดทรายที่เม็ดละเอียดฮะ
ม
ลองดูครับว่าเนี่ยแหละฮะคือภาพที่เปลี่ยนไปภาพที่หลายท่านอาจจะนึกว่ามันเป็นแค่
ค่ะ
Night Life
อืม
ครับแต่ลองไปดูครับว่ามันไม่ใช่แค่นั้นอีกต่อไป
ใช่เพราะเราก็อยากจะนำเสนอในมุมที่ทุกท่านได้เห็นไปแล้วนะคะว่าพัทยาคือความครบครันนะคะแบบนี้ถ้าระหว่างนี้ค่ะไปพักที่โรงแรมไหนดีคะ <laughs> ถ้าจะไปดูพลุเนี่ยค่ะ
<laughs> ก็ ครับตอนนี้ <laughs> ครับก็ได้หลากหลายเลยครับเราก็อยากที่จะให้ท้องถิ่นมีรายได้กระจาย
ค่ะ
เพื่อที่จะให้ทุกคนเนาะมีรายได้มีชีวิตที่ดีขึ้นก็ได้ทุกที่ครับแล้วก็รวม่ถึงที่พัทยาโฮเทลแล้วก็เดอะไซมิสโฮเทลพัทยาส่วน
ใช
Hilton Garden Inn ที่ก่อสร้างอยู่เนี่ยอีกประมาณ 9 เดือนจะเสร็จครับ
ค่ะ ได้พักแล้วเหรออีก9 เดือนได้พัก
อีก 9 เดือนครับอีก 9 เดือนจะเสร็จครับ
อุ๊ยคืออันนี้เป็นตึกเป็นความตื่นเต้น
อีก 9 เดือน Hilton Garden Inn จะเสร็จสูง 29 ชั้น 300 ห้องนะครับมูลค่าลงทุนประมาณ
โอ้โฮ
1,500 ล้านได้ของเราที่จะเสร็จที่อยู่ติดกับวันพัทยาจุดนั้นก็
อยู่ติดกับวันพัทยา
ใช่ที่คุณทีน่าพูดถึงเมื่อกี้ฮะว่าเป็นโครงการ
โอ้ ค่ะ
Mixed Use ทำไมเราถึงมาที่ฮิลตันนี้เพราะเราเป็นพันธมิตรกัน
อา
อ่าก็ได้ส่วนลดพิเศษ <laughs> ก็ครับผม
ค่ะ <laughs> โอเคก็เป็นอีกหนึ่งหมุดหมายถ้าเราจะไปพัทยา
ครับปีหน้าไปชมพลุที่ฮิลตันการ์เด้นอินได้ครับ
ก็บอกเลยว่า Once Wongamat ของเรานะคะมีทั้งความเชี่ยวชาญประสบการณ์แล้วก็ดูสิคะมีพันธมิตรในเครือที่หลากหลายจริงๆที่วันนี้นะคะเราเนี่ยเติบโตอย่างแข็งแกร่งแล้วก็พร้อมที่จะบอกทุกท่านนะคะว่าจริงๆไปพัทยาเนี่ยกล้าบอกได้เลยว่าถ้ามีคอนโดอยู่ Once Wongamat นี่คือเท่เลยนะคะเพราะว่าอยู่ตรงวงเวียนปาโลมาเลยนะคะถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์จริงๆวงเวียนปาโลมาก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของพัทยาเช่นเดียวกันมิ้นเวลานัดเจอกับเพื่อนนะคะง่ายสุดคือเจอที่วงเวียนปาโลมานะคะโอเคค่ะขอบคุณสำหรับคำถามจากสื่อมวลชนนะคะมีท่านใดอีกบ้างคะที่อยากจะถามข้อมูลอะไรเพิ่มเติมที่จะเป็นประโยชน์กับพวกเรานะคำถามเมื่อสักครู่ดีมากเหลือเกินนะคะมิ้นชอบมากเอาละค่ะท่านด้านหลังนะคะโอเคยกมือได้เลยค่ะด้านไหนคะ
ใช่
หลายคนก็บอกว่าพอเป็น Super Luxury แล้วนะคะก็โอ้โหเห็นภาพจาก VTR เมื่อสักครู่แล้วก็การบรรยายของทั้ง3ท่านผู้บริหารของเราก็ยิ่งตื่นเต้นไปกันใหญ่เลยขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะฝ่าย The Attraction นะคะ อยากสอบถามค่ะว่าด้วยสภาพอากาศบ้านเราค่ะที่เป็นเมืองร้อนเนาะอย่างที่รู้กันค่ะทางโครงการได้ออกแบบพื้นที่สีเขียวสำหรับผู้บริโภคหรือว่าผู้อยู่อาศัยไว้ในช่วงหน้าร้อนไว้อย่างไรไหมคะ
อืม สำหรับหน้าร้อนนะคะแล้วคุณจิรชัยอาจเขาอาจจะถามไปเชิงแบบผู้ที่ผู้สื่อข่าวจะบอกว่ามันร้อนมาก เรามีวิธีจัดการอย่างไรบ้างคะ
จริงๆเรื่อง ครับสำหรับการออกแบบของโครงการเรานะครับเนื่องจากตัวอาคารของเราเนี่ยจะตั้งอยู่ในทิศเหนือใต้เป็นส่วนใหญ่นะครับในการจัดสรรพื้นที่สีเขียวนะครับของโครงการเราเนี่ยเราจะเน้นการวางพื้นที่สีเขียวที่อยู่ทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็เราก็จะมีการเรื่องของทิศทางแสงแดดและลมนะครับในการเข้าสู่ตัวอาคารนะครับเราจะมีการวางพื้นที่สีเขียวในตัวทิศตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยเพื่อให้ลมร้อนที่พัดผ่านเข้ามาเนี่ยครับผ่านตัวที่เป็นของต้นไม้ทางธรรมชาติก่อนแล้วก็เปลี่ยนเป็นลมเย็นเนี่ยเข้าสู่ตัวอาคาร ครับผม แล้วก็แม้แต่ส่วนของที่เป็น พื้นที่สีเขียวด้านหน้าตัวอาคารนะครับที่เป็นบริเวณลานจอดรถเองเนี่ยเราก็จะมีเรื่องของการทำเป็นเรื่องของการยกระดับของตัวพื้นดินขึ้นมาหน่อยนะครับแล้วก็เป็นการลดความร้อนที่ลอยเข้าสู่ตัวอาคารเช่นกันครับ
อืม
จริงๆตรงเนี้ยมีคุณแจ้เนี่ยได้มีนวัตกรรมใหม่ที่อยากจะเล่าให้พี่ๆสื่อมวลชนฟังเลยว่าเรามีห้องประเภทใหม่เกิดขึ้นในท้องตลาด
อ่า
เราเรียกห้องว่า Veranda
ค่ะวีรันดาเป็นชื่อห้องนะทุกคนแต่ว่าวีรันดาเนี่ยแตกต่างยังไง
ใช่เป็นชื่อห้องประเภท Veranda Veranda เนี่ยมันแปลว่าระเบียงนั่นแหละฮะ
อืม
แต่ Veranda เนี่ยมันคือระเบียงที่ทอดเข้ามายังในห้องด้วย เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวดูในสไลด์หรือว่าให้กับน้องๆเซลล์ว่าผมเล่าให้ฟังเป็น wrap up แล้วกัน
พูดมาขนาดนี้แล้วต้องพูดแล้วล่ะค่ะ
มันเป็นนวัตกรรมใหม่ครับคุณเมย์
ปกติเรามีคอนโดเราเอาระเบียงไว้แค่ไม่ได้เปิดออกไปเลย
ด้านนอก ด้านนอกเนาะ
มันไม่ได้เปิดออกไปเลยแล้วเป็นเหมือนพื้นที่เปล่าๆที่ไม่ได้ใช้
ด้านใช่ คือเรามี pain point มาตั้งแต่สมัยโควิดแล้วล่ะ ตอนนั้นเราคิดกันว่าเอ๊ะ ตอนนั้นเราแบบคนชอบพูดกันว่าเราอยู่ในห้องแคบๆเนี่ยไม่ได้
เพราะว่าอะไรคะ
เพราะเดี๋ยวติดโควิดกันไง
อ๋อเพราะว่ามันใกล้มากอากาศไม่ถ่ายเท
เอ้ยมันใกล้มากทุกคนจะต้อง
อืม
ไปอยู่กันที่โล่งๆอยู่บ้านหลังใหญ่ๆสังเกตไหมเมื่อก่อนเราไปกินข้าวที่ไหนก็ต้องมีฉากอะคริลิกมากั้นอะไรอย่างเงี้ยห้ามอยู่ใกล้กันทีเนี้ยจังหวะนั้นเองเนี่ยมันคือ pain point อย่างหนึ่งของคอนโดซึ่งเราก็ขายคอนโดอยู่เนาะ เราเลยคิดเรื่องของการระบายอากาศ
อืม
ใช้ลมธรรมชาติเนี่ยวิ่งเข้ามาสู่ในห้อง และทรูทะลุออกนอกห้องได้ในขณะที่ยังปิดประตูอยู่นะ
อันนี้ช่วยเรื่องอะไรบ้างคะ
สมมุติ แฟนเราเป็นหวัด
อืม
เราก็ไม่เป็นหวัดตามเขาเพราะลมมันวิ่งทะลุห้องเลย
มันไม่ได้แบบว่าอยู่ในห้องแล้วแบบวนๆอืม
มันไม่ใช่ระบบปิด มันเป็นการเปิดหน้าต่างที่จะให้ลมวิ่งทะลุห้องใช่
อืม airflow
แล้วเราท้าเลยนะครับห้องนี้อยู่ในทิศเหนือใต้นะและอยู่ในชั้นที่ค่อนข้างสูงในห้องวิรันดาเนี่ยครับ
อืม ค่ะ
แล้วลมจะวิ่งทะลุโดยที่แทบจะไม่ต้องเปิดแอร์เลย เพราะฉะนั้นถ้า
อืม
มีท่านใดท่านหนึ่งเป็นหวัดเนาะไม่ต้องเป็นโควิดหรอกเป็นหวัดอีกท่านจะไม่เป็น
ก็อยู่ร่วมกันได้นะคะโอ้โห
ใช่นี่คือ pain point ที่เราคิดค้นขึ้นมา ตอนนั้นศึกษาเยอะครับ เราก็ไปดูที่ประเทศสิงคโปร์ สิงคโปร์เป็นประเทศหนึ่งที่เน้นย้ำเรื่อง natural ventilation มากนะฮะ ไม่ต้องการ
บ้านเขาเล็กแต่เขาอยู่รวมกันนะ
เขาต้องการให้การลดใช้พลังงานฮะทำยังไงให้ลดใช้พลังงาน
อืม
ต้องเอาลมเข้ามา บ้านเขาก็เขตร้อนเหมือนบ้านเรานะฮะ
ค่ะ อ่าร้อนกว่าเราอีกนะ
ร้อน ร้อนกว่าเราอีก แต่สังเกตเวลาเราเดินตามถนน
อืม
Orchard Road หรือว่าอยู่บนตึกเขาเนี่ย สังเกตว่าเขาจะลดการใช้พลังงาน แล้วเขาจะเน้น ย้ำเอาลมธรรมชาติแบบ natural ด้วยนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าไปเอาปั๊มดูดเข้ามา หรือว่าเอามอเตอร์ดูดเข้ามานะ
แต่มันเป็นการออกแบบทางสถาปัตยกรรมหรือวิศวกรรมที่ทำให้แบบเนาะเหมือนแบบว่ามีลมเข้ามาโดยการเปิดรับช่องลม
ใช่ ใช่ ใช่ครับเดี๋ยวยังไงจะนำเสนอห้อง
อืม
Veranda ให้พี่ๆให้ดูว่าการทอดระเบียงยาวเข้ามาในห้องเนี่ย
อืม
และทำให้ระเบียงเนี้ยเป็นทั้ง indoor ได้ด้วย outdoor ได้ด้วยเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะต่อไปนี้ระเบียงจะไม่ได้เอาไว้แค่เป็นระเบียงอีกต่อไปแล้วก็คือแบบเป็นพื้นที่ที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ถ้าไม่ได้ออกไปด้านนอก
ใช่ ใช่ใช่
แปลว่าจะจากระเบียงจะกลายเป็นห้องที่เราใช้พื้นที่ด้านในได้ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับสามารถ
โอ้โห
turn เป็น indoor ได้ สามารถ turn เป็น outdoor ได้ หรือจะจัด
อ่า
ใช้กิจกรรมอะไรที่เกี่ยวกับอาจจะเลอะเทอะเล็กน้อยก็ไปใช้บริเวณนั้นได้
โอ้โหทุกท่านคะ
ระเบียงจะไม่มีฝุ่น จะไม่มี ขี้นก เมื่อก่อนเราจะเจอโอ้ระเบียงเราขี้นกเยอะ
นี่มันเป็นมิติใหม่ มิติใหม่ของการอยู่อาศัยคอนโดจริงๆนะคะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
รวมถึงห้องทุกห้องนะฮะ เราไม่มีคอยร้อนของแอร์ condensing unit นะฮะ
โอ
อยู่ที่ระเบียง้อีกต่อไปเลย เรายกคอยร้อนหรือ condensing เนี่ยยกออกหมดเลย
มันได้พื้นที่มาอีกเยอะเลยนะคะเนี่ย
ใช่ เพราะฉะนั้นการใช้พื้นที่ระเบียงหรือการใช้อะไรจะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย
อืม
เพราะเราเอาคอยร้อนหรือ condensing เนี่ยไปรวมกันอยู่ที่จุดเดียว แล้วมีการระบายอากาศออกจากอาคาร และให้ลมเย็นวิ่งเข้าสู่อาคารโดยที่
อืม โอ้โห
ไม่ต้องเจอลมร้อนอีกเลยครับเพราะฉะนั้น
เดี๋ยวก่อนนะแปลว่าเราซื้อหนึ่งห้องเนี่ยค่ะคุณคริสเราได้พื้นที่ตรงระเบียงเพิ่มและได้ใช้จริงอันนี้คือ
ครับ ใช่
สิ่งที่ดีมาก
ใช่ ได้ใช้จริง อยาก turn เป็น indoor ก็ได้ อยาก turn เป็น outdoor ก็ได้
ๆ น่าตื่นเต้นมากๆเลยแล้วก็นี่คือเป็นอีกหนึ่งห้องที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของตึกนี้นะคะยังไงก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่พี่ๆที่ปรึกษาทางการขายได้สุดท้ายนี้ท่านใดอยากจะฝากอะไรหรือว่ามีอะไรอยากจะบอกกับพี่ๆสื่อมวลชนไหมคะ
ครับ ครับใช่ครับ
ขออนุญาตเรียนเชิญหนึ่งท่านตัวแทนก็ได้ค่ะคุณคริสหรือว่าคุณทีน่าเรียนเชิญเลยค่ะ
ก็ฝากครับ ขอบคุณมากนะครับพี่ๆครับ ผมก็ทราบดีว่าคุณพี่ทุกท่านมีภารกิจมีงานเยอะ แต่วันนี้สละเวลามาเนี่ย ผมรับรองเลยว่าคุ้มค่าแน่นอน แล้วก็อยากที่จะ ให้พี่ๆทราบถึงความตั้งใจของพวกเรามากๆ เราไม่ได้ทำโครงการเพื่อเน้นย้ำแค่อยากจะทำโครงการ เราอยากยกระดับท้องถิ่น เราอยากที่จะให้ทุกๆโครงการเนี่ยคิดถึงสิ่งแวดล้อม แล้ว ประชาชนหรือชุมชนที่อยู่ข้างๆด้วยเสมอ ถ้าทุก developer เนี่ยคิดแบบนี้ฮะ ประเทศไทยเราจะ ก้าวสู่มิติใหม่ จะพ้นกับดักหลาย ๆ อย่าง แล้วก็จะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างรวดเร็ว ก็อยากให้เน้นย้ำตรงนี้ครับว่าเราอยากจะเป็นหนึ่งในคนที่ พัฒนาชุมชนร่วมกับโครงการและเป็นการยกระดับ ซึ่งตรงนี้แหละครับสร้างความแตกต่าง จากโครงการอื่น ๆ แล้วก็จะเป็นบรรทัดฐานใหม่ให้กับอสังหาริมทรัพย์ไทยครับ
เอาละค่ะขอเสียงปรบมือดังๆนะคะแล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะกับผู้บริหารทั้ง3ท่านของเราด้านบนเวทีด้วยนะคะกับการให้ข้อมูล